หลังจากที่ค้นหาผู้สูญหายชาวอำเภอวังทองจำนวน 4 ราย ที่หลงป่าในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงมาเป็นเวลา 6 วันแล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่ 3 ได้ขึ้นบินประกาศให้ผู้ที่ติดอยู่ในป่านั้นส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทำให้ขณะนี้เนี่ยพบเจอสัญญาณเป็นควันไฟจากผู้หลงป่า แล้วตอนนี้ก็ได้ช่วยเหลือผู้หลงป่าออกมาจากป่าเรียบร้อยแล้วค่ะ การค้นหาผู้หลงป่าในอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง 4 รายนะคะ ที่ทำการค้นหากันมาตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2563 จนถึงวันนี้นับเป็นเวลา 6 วันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการประชุมทีมงาน เพื่อที่จะวางแผนปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหาย หลังจากวันนี้ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ขนทีมค้นหานะคะ ก็ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ทหารกู้ภัย ชาวบ้านอีก 161 คนนะคะ ไปปักหลักค้างคืนอยู่บนเขาตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมปฏิบัติภารกิจค้นหาในเช้าวันนี้ ซึ่งในช่วงเช้าทีมงานได้มีการประชุมเพื่อกำหนดแผนการค้นหา โดยกำหนดภารกิจค้นหาวันนี้ก็คือมีในเรื่องของการแบ่งแยกออกไป 10 ชุดด้วยกันนะคะ 10 ชุดเดินเท้านั้นก็จะกระจายกันค้นหาตามจุดเป้าหมายในพื้นที่ชุดละ 1 ตารางกิโลเมตร รวมทั้งสิ้น 10 ตารางกิโลเมตร ขณะที่ทีมสนับสนุนทางอากาศวันนี้ค่ะตั้งแต่ช่วงเช้า ชุดร่มบินของกู้ภัยบุรพานะคะ แล้วก็ชุดร่มบินอุทยาน ก็ได้บินขึ้นนำเสบียงบางส่วนออกไปส่งเสบียงทางอากาศ ให้กับชุดค้นหาบนเขาที่บริเวณลานตากมัน สนามบินเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวนะคะ วันนี้นอกจากนั้นก็วันนี้เนี่ยค่ะเฮลิคอปเตอร์ 3 ลำมีส่งเข้ามาเป็นกำลังสนับสนุนทางอากาศจากกองทัพภาคที่ 3 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 แล้วก็จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเครื่องจากกองทัพภาคที่ 3 นั้นได้ขึ้นบินลาดตระเวน แล้วก็ทำภารกิจประชาสัมพันธ์ทางอากาศค่ะ พูดผ่านเครื่องขยายเสียงเพื่อที่จะสื่อสารไปยังผู้หลงป่าด้านล่าง ให้ทราบถึงการค้นหาแล้วก็หาวิธีการส่งสัญญาณ ให้ทีมค้นหาทราบเป้าหมายนะคะ โดยได้ประกาศให้ผู้ที่ติดอยู่ในป่านั้นจุดไฟทำให้เกิดควันเพื่อที่จะแจ้งพิกัดให้แก่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพิกัดนั้นๆได้ทราบพิกัดด้วย จากนั้นในช่วงบ่ายเจ้าหน้าที่ก็ได้พบกลุ่มควันค่ะ แล้วก็ติดตามพบผู้เสียหายทั้ง 4 รายแล้วนะคะ แล้วที่ในช่วงของเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการเตรียมนำเฮลิคอปเตอร์เข้าไปรับตัวออกจากป่า ด้วยเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่ 3 ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 31 และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อรับผู้พลัดหลงในป่านั้นส่งเข้ารับการตรวจร่างกายในโรงพยาบาลต่อไปค่ะ ด้านของญาติผู้เสียหายทั้ง 4 รายนะคะ ก็ดีใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ที่ได้เจอผู้สูญหายนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ทุ่มเทกำลังติดตามหากันอย่างสุดกำลังความสามารถค่ะ